สวัสดีค่ะ มาพบกันตอนเช้านะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมาดู ดอก แก้วมังกรนะคะ กำลังบานออกดอกสวยงามเลยค่ะ ตอนเช้าๆนะคะเนี่ย บานสวยงามมากเลย มี ผึ้งมา กินน้ำหวานดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกแก้วมังกรด้วยนะคะ บานดอกบานแล้วก็จะ สายๆมาก็จะหุบนะคะ อันนี้แล้วก็จะออกมาเป็นลูกนะคะ ตรงขั้วก็จะเป็นลูกนะคะ แล้วดอกก็จะโรยไป อันนี้เริ่มแดงแล้ว นี่ อันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้น่าจะบานเมื่อวานนะคะเนี่ย อัน อันดอกนี้บานเมื่อวาน บรรยากาศยามเช้าค่ะ อากาศ เย็นสบายนะคะ แต่สายมาก็จะมีแดดออกร้อนค่ะ ตอนนี้ก็มีแดดแล้ว แต่แดดยังไม่ร้อนนะคะ เช้าๆมา อันนี้ผึ้งเยอะเลย สวยงามค่ะ เช้าๆก็มีเสียงนก มีน้อยหนาด้วยนะคะ น้อยหนาด้วย สามลูกเลย ไปดู ไปดูลูกที่แดงๆกัน อันนี้ก็มีผึ้ง กินน้ำหวานนะคะ ดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ลูกแดงแล้ว อันนี้ลูกเริ่มแดงแล้วนะคะ อันนี้สีเขียวอยู่ค่ะ ลูกนี้ก็แดงเหมือนกัน อันนั้น ลูกไม่โตเนาะปีแรก สักพักก็จะเก็บได้นะคะ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มะกอกน้ำค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาอัปเดตแก้วมังกรนะคะ วันนี้ออกดอก หลายต้นเลยค่ะ หลายดอกเลยนะคะ ไปดูฝรั่งกันบ้าง ฝรั่งลูกไม่โตนะคะ อันนี้น่าจะ ไม่โตเกินนี้แล้ว ออกกินแล้วกัน กรอบหวานค่ะ ไม่ต้องล้าง ปลอดสารค่ะ หวานอร่อย อันนี้ออกสองลูกเลยค่ะกำลังเขียวนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอลาเพื่อนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ